เทคโนโลยี คือกุญแจสู่อนาคต
นวัตกรรมดิจิทัล เอ ไอ และบล็อกเชนคือพลังขับเคลื่อน
อนาคต
อนาคตกำลังเริ่มต้นที่นี่
กำลังเริ่มต้นที่นี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรนานาชาติ Information Technology มหาวิทยาลัยฟาฏอนี
ถ้าถามว่าเรียนสาขานี้จบแล้วจะไปทำอะไร จะมีงานรองรับไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้โฆษณาใช่ไหมครับพี่
ใช่แล้วครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
โอเค ตรงดีผมชอบ
หากคุณกำลังมองหาหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้คุณเรียนรู้ และพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี ที่พร้อมพาคุณก้าวสู่เวทีชั้นนำ ที่มอบโอกาสในการสร้างเครือข่าย และเตรียมคุณให้เป็นผู้นำเทรนด์ในยุคดิจิทัล สาขาไอที มหาวิทยาลัยฟาฏอนี ตอบโจทย์ที่สุด
เพราะที่นี่ความรู้ อิสลาม และนวัตกรรมก้าวไปพร้อมๆกัน หลักสูตรของเราครอบคลุมหลากหลายแขนง เพื่อให้พร้อมกับโลกที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คุณจะได้เรียนรู้จากการพัฒนาแอปพลิเคชันมือถือ การออกแบบระบบ เอ ไอ การใช้งาน Big Data และเทคโนโลยีที่กำลังจะมาในอนาคตอย่าง Blockchain และ ไอ โอ ที เรารู้ว่าแค่ทฤษฎีไม่เพียงพอ
เราเลยสร้างโซลูชันที่สามารถใช้งานได้จริง มีการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมทั้งการฝึกปฏิบัติจริง พร้อมกับการทำงานในโลกเทคโนโลยี
แล้วที่จบจบไปเขาทำอะไรกันครับพี่
มาจบไปแล้วสามารถเป็น ไอ ที Support นักผลิตสื่อและพัฒนาเว็บไซต์ Software Developer System Administrator System Analyst และอื่นๆอีกมากมาย
ไม่ใช่แค่จบไปแล้วจะมีงานทำเท่านั้น แต่ในระหว่างเรียนยังได้ฝึกจริงผ่านโครงการและสหกิจ เสมือนซ้อมก่อนลงสนาม
แค่นี้ยังไม่พอ
You will be part of a truly international program, learning in a global environment, friends from different backgrounds and countries. So get ready for the world of technology without borders.
อังกฤษพูดได้แค่งงงปลาปลาจาริยันกันเข้าใจหรอ
ไม่ต้องกังวล เราปูพื้นฐานให้
สุดท้ายนี้ ถ้าถามว่าจบแล้วจะไปทำอะไร มีงานรองรับไหม เราไม่สามารถเลือกอาชีพให้คุณได้ แต่เราสร้างโอกาสให้คุณได้
โอกาสที่จะเป็นผู้ประกอบการเทคโนโลยีในตลาดโลก
โอกาสที่จะพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือแพลตฟอร์มแห่งอนาคต โอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงโลก
โอกาสที่คุณเลือกเองได้ มหาวิทยาลัยฟาฏอนี สร้างชีวิตก่อนอาชีพ